สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แบกภาระไม่ไหว แอร์เอเชียประกาศยุติกิจการในญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า กลุ่มบริษัทสายการบินเอเชียสายการบินต้นทุนต่ำของมาเลเซีย ประกาศยุติการดำเนินงานร่วมกับพันธมิตรในประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้วในวันเดียวกันนี้ โดยในแถลงการณ์ของแอร์เอเชียระบุว่า ได้รับแจ้งจากคณะกรรมการของแอร์เอเชียเจแปน AAJ ว่าได้ตัดสินใจว่าจะยุติการดำเนินธุรกิจในญี่ปุ่นแล้ว ซึ่งจะมีผลในทันที โดยแถลงการณ์ระบุว่า นับตั้งแต่บริษัทเริ่มดำเนินการเมื่อกรกฎาคมปี 2557 เปิดให้บริการทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและเที่ยวบินระหว่างประเทศ แต่การระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก และบริษัทก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก การจำกัดการเดินทางและความไม่แน่นอนทำให้บริษัทต้องลดจำนวนเที่ยวบิน และหลายเที่ยวบินต้องถูกยกเลิก เครื่องบินจำนวนมากต้องจอดอยู่เฉยๆ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้บริษัทไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ นายจุนไอดะ กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของแอร์เอเชียเจแปนเปิดเผยว่า แม้บริษัทจะพยายามลดต้นทุนเพื่อให้กิจการยังคงอยู่ต่อไปได้ แต่สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่า ในขณะที่มีความไม่แน่นอนและยังมองไม่เห็นทางที่จะฟื้นฟูกลับมาได้ หลังจากการระบาดหยุดลง การดำเนินกิจการต่อไปนับเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างมาก และการปิดกิจการในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่าย โดยขั้นตอนการตัดสินใจนี้จะดำเนินการตามพระราชบัญญัติการบินพลเรือนของญี่ปุ่น โดยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการติดต่อทางอีเมลพร้อมข้อมูลเพิ่มเติมภายใน 7 วันถัดไป อย่างไรก็ตามการหยุดดังกล่าว มีผลเฉพาะเที่ยวบินภายในประเทศและระหว่างประเทศที่ดำเนินการโดยแอร์เอเชียเจแปนในญี่ปุ่น ที่มีรหัสตัวอักษร DJ และไม่ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินอื่นๆที่เข้าและออกจากญี่ปุ่นที่ดำเนินการโดยสายการบินอื่นในกลุ่มแอร์เอเชียทั้งนี้ แอร์เอเชียเจแปนเป็นบริษัทร่วมทุนของ แอร์เอเชีย กรุ๊ป 66.91% และพันธมิตรที่ญี่ปุ่นอีกกว่า 33% ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ